โหทำอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ไอ้คอส
อ้าวอ้าวกูเจ็บกูนะ กูเจ็บนะ
นี่
นี่ เรียกจะ
ตีตีเบานะเนี่ยทำไมถึงตีแรงอย่างนี้ฮะ
ตัวเล็กแต่แรงเยอะจังเลยนะมึงอะมึงอะ
โช นี่ ไอ้คอส
เรียกเต็มๆโคจะสิงอย่าเรียกไอ้โคอย่างเดียว
โช
ทะลึ่ง
โอ๊ย
เล่นหัวพระองค์ได้ไง
ตบ
ถือดียังไงเนี่ยฮะทำลายร่างกายผู้หญิงเหรอ
ได้มึงทำร้ายร่างกายผู้ชายทำไม
เออ
บังอาจนะอีนี่ดิ
นี่เพื่อน ตบฉันสักหัวฉันจะหลุดขนาดนี้แล้วนะลวนแรงๆ
มาเดี๋ยวกูจูบให้นี่
ขอลวนแรงกว่าเมื่อกี้นะ เอาให้ศูนย์พันไปเลย
มึงไม่นัดกับกูเลยอีนี่
ทำไม
มึงบ้าหรือเปล่า
มายุ่ง
กูก็นึกว่ามึงจะตบกูอีกกูก็มองหน้าเออเมื่อไหร่มันจะตบเมื่อไหร่มันจะตบ นางเอกอีนี่เป็นนางเอกเข่าพระเอก กูไม่เคยเจอเคยเจอลิเกลงไหนว่านางเอกเข่าพระเอก กูก็ไม่ชอบเล่นซ้ำทางกับใคร กูก็ไม่จูบแก้มมึง มานี่
ทำอะไร
ลิเกที่ไหนว่าจูบลูกกระตายผายกูเพิ่งเพิ่งเคยเจอ จูบลูกกระตาดำออกมาเลยล่ะ ที่เป็นลมนี่คืออะไรเหม็นปากใช่ไหม
คนลืมตาไม่ขึ้น
อ๋อ
ไอ้ทุกที่มึงเอาไป
อ่ะ เออฉันไม่ได้ทำกันนี่
เนี่ยฝ่ายคนเป็นลมขยับตามอีกเป็นลมแบบไหนวะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
บอกไม่เอาลูกพี่มึงไปไม่เอาอีนี่อะไรมึงเล่า
นั่นน่ะนั่นน่ะคนเป็นลมยังเดินได้อีกต่างหาก นั่นน่ะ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  สงสารมันเถอะ
อะไรเฮ้ยมาบอกอุ้มด้วยอุ้มด้วย อะไรกันเชื่อมึงเชื่อมึงกูกลัวมึงเด็กอีนี่
เออ อุ้มมันหน่อยเถอะสิบล้อมามันก็ปลิวตามสิบล้อแล้ว
จะบอกว่ามึงทีหลังอ่ะ หาข้าวลูกพี่มึงกินสักสองสามเม็ดนะ
กูอยากเป็นตัวนี้มั่งว่างานหน้าให้เป็นตัวนี้มั่งเหอะ
นะฮะเดี๋ยวกูเป็นชายา
เขาใช้เงินเท่าไหร่วะตัวเนี้ย
เดี๋ยวกูเป็นชายาให้
โอ้กูจะอ้วกแตกรูปร่างกูหมาเน่า
อ่ะ มึงชอบมึงจะชอบ
จะให้กูอุ้ม
เอาก็อุ้มไปสิ
กูเนี่ยทำกรรมอะไรไว้ไม่รู้ตั้งแต่แอนแล้ว
อุ้มเลยอุ้มอุ้มอ่า เอาข้างไหน เออเออ เออฮึบไหวไหมอ่ะฮึบไหวไหม เออ มันบอกมันไม่ได้เก่งแต่มันเสียว เดี๋ยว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  เขาจะถ่ายรูป มีคนเขาจะถ่ายรูปพระเอกอุ้มนางเอกใครจะถ่ายรีบมาถ่ายสิเดี๋ยวก็ล้มนะ มีใครถ่ายไหม
เอาเอาถ่ายแล้วเอาไป
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 ยืนนี่ยืนนี่ยืนนี่นี่ฮะตายละไชยาตายละมึงเอา ถ่ายเรียบร้อยยังอ่าเรียบได้แล้วได้แล้วได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่มาแล้วไอ้แล้ว
อยู่ตั้งนานทำไมไม่ถ่าย
เนาะ อืม
มึงนี่แหละ
ชุลีพรทำไมล่ะอีนี่ เขา